เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆนะผู้ชมเลือกสีเลือกอยู่ครับ ติดถนนแล้วยังติดคลองด้วยเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างตามถนนตามคลองนี้เลยคลองชลประทานส่งน้ำ ไม่ต้องกลัวขาดแคลนครับดึงน้ำมาต้นหมากต้นไม้ในสวนได้สบายๆเลยตัวบ้านก็พร้อมอยู่นะครับแล้วยังมี terrace ไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวกันด้วยโรงจอดรถก็มีให้พร้อม บ้านพร้อมอยู่ครับพื้นที่แปดสิบเจ็ดตารางวามีสองห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งลานจอดรถนะครับ ด้านข้างติดลำคลองลำเหมืองสาธารณะ ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่เลยครับสะอาด ตกแต่งอย่างดีใช้วัสดุอย่างดี ใกล้กับคาเฟ่เลยนะครับบรรยากาศดีแน่นอนเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจเงียบสงบ หรือจะเปิด ร้านคาเฟ่ ทำร้านชาไข่มุกก็เหมาะนะครับ ดาดฟ้าครับเอาไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ในราคาเพียง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดินพื้นที่กว้างๆบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยครับสุดคุ้ม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนแปลงนี้อยู่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ